สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะพามาเก็บ summon นะฮะ summon หน้ากบนินจาเต่านั่นเองนะครับ สายหกหาพิศวง ธุรีมนุษย์เงินนะครับ เรียกมาทีมีสองตัวนะฮะ วิ่งวนไปวนมาพ่นลมหายใจเย็นๆ แล้วก็อาวุธดาบวงคลื่นนะฮะ ใช้พิศวงเป็น damage นะครับ แล้วก็หมวกนักเรียนนะฮะ แล้วก็เสื้อคลุมนักเรียนนะครับอยู่ตำแหน่งเดียวกันหมดเลยฮะ แล้วตรงนี้ก็ยังมีตัวอ่อนเกิดใหม่ด้วยนะครับ หลังจากที่เรามาที่ Calia Minor นะฮะ แล้วเราก็จัดการเลลอตต้าเรียบร้อย เราจะสามารถมาด้านหลังปราสาทได้นะครับ พอมาด้านหลังเราก็เดินมาทางนี้เลยนะฮะ ตรงนี้จะมีหลุมศพเยอะๆ ก็จะมีให้เก็บง่ายๆเลยครับ แล้วก็มาง่ายมากนะฮะ เรียกว่าใครเล่นสายพิศวงนะฮะ ก็มาเก็บกันได้ครับ สายหาของหมวกนักเรียนนะฮะ ที่วางอยู่ไม่รู้นักเรียนคนไหนมาถอดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดโดดเรียนเฉยเลยมั้งเนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีกบนอนอืดอยู่ นั่นก็คือธุลีมนุษย์เงินนะฮะเก็บง่ายๆนะครับ ธุลีมนุษย์เงินไม่รู้ว่าเจ๋งยังไงนะฮะ ผมยังไม่เคยลองกับตัวอะไรมาก่อนนะครับ แต่ที่แน่ๆมันพ่นลมหายใจเย็นๆเพื่อที่จะลดพลังป้องกันนะครับ เพราะส่วนมากไอเย็นๆนี่ลดพลังป้องกันนะฮะอือหือพิศวงงงงวย หมุนติ้วหมุนติ้ว พากันงงเข้าไปนะครับ อือหือ เห็นตูดด้วย มีหำด้วยอ่ะ เฮ้ย มีตูดมีหำ โอ้ ไม่อายมั้งเลย เกงในไม่ใส่ เฮ้อ อ้าว อ้าว อายครับ เลยปิดเรียบร้อยครับ นอนอ้าปาก แม้แต่ขึ้นสวรรค์เราก็ยังมียางอาย <laughs> เราไม่โผล่ตูดให้นายเห็นอีกแล้ว เราขอลาก่อน เอาละ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ มันไม่ยอมอ้าแล้วครับ เดี๋ยวเราไป test กันเลยนะฮะ ว่าเจ้าธุลีนี่เป็นยังไง มาเลยครับ ใส่พร้อมชุดละ ชุดนักเรียนติดรอ ติดมอสอโดดเรียนไปเปลี่ยนชุดหนีกลับบ้าน ขอใช้ดาบงงงวยด้วยนะครับ อาวุธงงงวย ดาบวงคลื่นนะฮะ ใช้พิศวงเป็น damage นะครับ เป็นตัวเพิ่ม damage นะฮะ ถ้ากด แอล สอง ก็จะเป็นการฟันไปเรื่อยๆนะครับ เดินฟันไปเรื่อยๆฮะ ทักษะคุ้มข้างนั่นเอง แกว่งอย่างไร้จุดหมายนะ กดโจมตีค้างได้นะครับ แต่ไม่สามารถกิ้งได้กุ้งกุ้งนะฮะ ว่าไงเพื่อน เจอกับเพื่อนเราหน่อยได้ไหม กิ้งงงงวย <laughs> ฟันกันแบบฟุบฟับฟุบฟับเลยนะ มันก็ดีนะ แต่ถ้าในกรณีที่ตัวตัวนะครับ อืม เราต้องรอเขาพ่นน้ำแข็งน่าจะ work นะครับ ช่วยลด damage นะ เอ้ย ช่วยลดพลังป้องกันนะครับ ก็อาวุธนี้ก็เป็นอาวุธที่ฟาดได้เร็วนะฮะ มีระยะที่มากกว่า ขวานนะ ขวานอะไรนะ ที่ได้จากนกสักอย่างนี่แหละ อือหือ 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 แต่เขาพลังเขาน้อยนะ ผมอาจจะบวกมาแค่สามครับ เขาก็เลยไม่ได้เก่งมาก เจ้ามนุษย์เงิน หัวโตๆนี่จะเต่าตาโตๆนะฮะ ก็ลองมาเก็บกันดูนะครับ สนุกดีนะฮะ อาชีนี้ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชม สวัสดีครับ